Neo 3 4G วันนี้เดี๋ยวผมไล่ตะกร้าแล้วกันเนาะ เพราะว่าแต่ละตัวตอนนี้ โอ้โห
เหลืออะไรนะ จะสั่ง555
เหลืออะไรนะ จะสั่งอะไร
ตะกร้า1กับตะกร้า2ต่างกันยังไงครับ
ตะกร้า1กับ2ต่างกันยังไงครับ ตะกร้า1เป็น RAM 4 64 ตะกร้า2เป็น RAM 4 128 ตะกร้า2ได้ความจุเยอะกว่าครับ แล้วก็ราคาสูงกว่าด้วยครับ ราคาสูงกว่า แต่ว่าได้ความจุเท่าตัว
ขอดูตะกร้า7หน่อยครับ
ได้ครับ นี่เลย อยู่ 6,262 บาท เอาละ ลดราคาแล้ว ลดราคาแล้ว 6269 แรม 8256 จ้า
ตะกร้า1อยู่บนตะกร้า2ครับ
เราก็ตลกใหญ่แล้วนะ คันหัวสงสัยต้องไปสระผมแล้วเนี่ย สงสัยต้องสระผมแล้ว ยังไม่ได้สระผมเลยเนี่ย อากาศเย็นๆขี้เกียจสระด้วยนะ พออากาศมันเย็นแล้วไม่อยากสระแล้ว มันเตี้ยไปปะเนี่ย
ถ้างั้นคันผมต้องไปสระหัว
มานี่มา มานี่มาเดี๋ยวจัดให้ A07 นะครับ RAM 4 64 วันนี้ TikTok ในตะกร้าเหลือ 2,000 เท่าไหร่เนี่ย 2,500 เหลือ 2,500 ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมมีงบ 2,000 บาทได้รุ่นไหนบ้างครับ
งบ 2,000
โทรศัพท์เล่นเกมสบายๆ กล้องสวยงบน้อยมีไหมครับ
งบ 2,000 เหรอ งบ 2,000 จริงงบ 2,000 ก็จะไปเนี่ยเนาะ C71 เนาะ A5 อยู่ประมาณเนี้ย ตะกร้านี้แล้วกัน เนี่ย 2,000 มีทอนจ้ะ โทรศัพท์เกมสบายๆกล้องสวยงบน้อย 50 ล้านแหละ ถ้างบน้อยก็จะอยู่กล้อง 50 ล้าน ไป A07 เลย
เล่นเกมลื่นไหม
2,000 อย่าไปหวังเล่นเกมลื่น เอาแค่เล่นได้ก็พอแล้ว อย่าไปหวังลื่นนะครับ เอาแค่ว่ามันเล่นได้พอ ถ้าลื่นอาจจะต้องไปรุ่นอื่น โอเค ฉันจะพาเธอลอย
ไม่ค้างใช่ไหมครับ
2,000 มีค้างอยู่แล้วครับ แต่แล้วแต่เกมที่เราเล่นนะ ถ้าไม่ค้างไม่ค้างไปรุ่นแพงๆก็ยังค้างเลย
ตะกร้า2กับตะกร้า3ต่างกันยังไงครับ
ตะกร้า2ความจุ64ครับ ตะกร้า3ความจุ128ครับ ตึงตึงตึง โอเค อุ้ยอุ้ยตะกร้านี้มา
ตะกร้า 2รองรับ 5G ไหมครับ
4G จ้ะ 4G ครับ 4G
โทรศัพท์ Infinix มีไหมครับ
มีครับ รุ่นอะไรครับ รุ่นอะไรครับ Infinix เหรอ มี เริ่มต้นแล้วกันนะ Smart 10
มี iPhone ไหมพี่
มีสิ เอารุ่นอะไร iPhone เริ่มต้นที่ iPhone 13 ครับ จ้า
ผมอยากได้ 11
11 มันไม่มีใหม่แล้ว ไม่มีใหม่แล้ว ส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็น iPhone 13 ที่ยังมีของใหม่นะ 14 15 16
ตะกร้า 36 ใส่ซิมได้ไหมครับ
ตะกร้า 36 ใส่ซิมได้ไหม ใส่ได้ ใส่ซิมโทรได้ 36 37 38 ใส่ซิมโทรได้ครับ อุ้ยเหลือ 3,100 ออโดคิวตัวนี้มัน 8.4 ไหม 8.4 นิ้ว ตัวนี้ตัวเล็กๆหน่อย Wi-Fi 5 ครับ รองรับ Unisoc T606 แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ 4,000 มิลลิแอม ใส่ซิมโทรได้ โอเค ราคาดีอยู่นะ
vivo Y29
โอ้โห สภาพวันนี้โทรมมาก Y29 เหรอครับ Y29 เดี๋ยวไม่แน่ใจเขาเติมยังนะเดี๋ยวผมดูให้
ราคาดีใช่ไหมครับ ไม่ใช่ราคาโทรศัพท์
เออราคาดี Y29 ของหมดครับยังไม่เติม ยังไม่มีเติมนะครับ ตอนนี้รู้สึกจะเป็น Y04S นะครับที่ยังมีของ ตรงนั้นน่าจะหมด สวัสดีนะครับ คุยได้นะครับ คุยกันได้นะคุยกันได้นะ พูดคุยได้พูดคุยได้
5G ราคาไม่เกิน 5,000 ค่ะ
มีเลยซัมซุงไหมครับชอบไหม A06 ตะกร้านี้ครับ
ที่นั่งอยู่หน้ากล้องรุ่นอะไรหรอครับ หรือว่ารุ่นใหญ่
เออรุ่นใหญ่ นี่ไม่เกิน 5,000 ตะกร้านี้เลยครับ จากซัมซุงนะครับประกันปีหนึ่ง A06 ได้ 5G เรียบร้อยแล้ว ราคาแหลมมากเลยทุกคน A15 5G Redmi ก็ขายดีนะวันนี้ ลงตัวด้วยนะครับ ดูตะกร้านี้นะครับ Redmi A15 5G เหลือ 5,300 เอง คูปองลดให้
มียาบ้าขายไหมครับ มียาแล้วครับ เหลือแต่บ้า
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่พิมพ์แบบนี้เดี๋ยวปิว เดี๋ยว account เราจะปิวนะระวังนะ
มี iPhone ไม่เกิน 5,000 ไหมคะ
เกินหน่อยได้ไหมอ่ะ Redmi 15 ระวัง Account กันปิวนะครับ iPhone 5,000 ไม่มี iPhone เกินหมดแหละ ไม่มีครับไม่มี
ไม่เอาน่า นูเบียนีโอ 3 5 กรัมกับนีโอ 3 GT อันไหนแรงกว่าครับ
Neo 3 5G กับ Neo 3 GT GT ครับ GT ระบบจะตรวจสอบนะว่าเราเป็นบอทหรือเปล่านะครับ ต้องระวังด้วยนะครับไอ้พวกพิมพ์ไม่รู้เรื่องเนี่ย ระวังเด้อ
ถ้ารุ่นไหนไม่เกิน 5,000 มั่ง GTR แรงกว่าครับ สั่งแล้วค่ะ Redmi 15 5 กรัม
ขอบคุณครับ ตัวนี้เลยนี่ไง 5,200 เองนะครับ 5,200 ปกติ 5,900 นะครับ โอ้ 6,000 กว่า ปกติ 6,600 ว้าว เอาวันนี้ Redmi ก็ลดนะ ไม่ใช่ลดเฉพาะ Samsung เด้อ เอาละสิ ฉันนะสิ ฉันนะสิ
คุ้มมาก
เหลือ 5,326 บาท เหลือ 5,326 บาทครับ โอ้โห ราคานี้ Honor กันน้ำทุกรุ่นไหมคะ อาจจะไม่ได้กันทุกรุ่น แต่ว่ารุ่นที่ถึกๆก็จะเป็น X7D X7D 5G ส่วนใหญ่ครับ รุ่นประมาณ 5-6 พันขึ้นไปอ่ะ กันเกือบหมดอยู่นะครับ รุ่นเล็กๆของเขาก็โอเคนะครับ พวก X6C ตอนนี้ก็ถือว่าถึกเหมือนกัน ในงบนะ
ผมว่าจะสั่งพี่นุกไปกินข้าวครับ ได้วันไหนครับ
เดี๋ยว ให้ไปกินเป็นเพื่อนเหรอ ตะกร้า 1 2 ครับ ตะกร้า 1 กับ 2 นะครับ C71 กับ A5 ไม่ต่างเลยครับลูกค้า ไม่ต่างเลย อะไรส่งเร็วราคาถูกกว่าซื้ออันนั้นนะครับ
Poco M7 เป็นไงบ้างน่าใช้ไหม
น่าใช้ M7 ก็ได้แบตอึดจอใหญ่นะครับ refresh rate ลื่น อัปเดตได้สบาย ขอนวดตัวเองแล้วกันนะ มันค่อยหายตึงหน่อย ไม่งั้นมันตึงคอมาก ใครเคยนั่งเป็นเวลานานๆไหม แต่มันต้องก้มคอไม่ดีนะ ต้องเปลี่ยนท่านั่งก่อน นั่งยังไงนั่งเงย
มี iQOO 13 ไหม
มี iQOO 13
ขอดู iQOO 9X สีเขียวหน่อยครับ
พี่นุ๊กไม่มีตัวโชว์แล้ว Z9X นะครับ ตอนนี้เขาดึงกลับไปหมดแล้ว น่าจะเป็นล็อตท้ายๆแล้วนะ ใครที่จะซื้อ Z9X นะครับ iQOO 13 อยู่ตะกร้านี้นะครับ
สั่งมา2วันแล้วขนส่งยังไม่เข้ารับเลยครับ
โอเค
vivo 21 มีไหมพี่
Y21D ใช่ไหมมี การบางทีมันอาจจะไม่อัปเดตจริงๆไม่ได้มีอะไรหรอกระบบไม่อัปเดต Y21D มีครับอยู่ 4,197 บาทครับคูปองไลท์ลดไป200จ้ะGT 20 Pro ล่าสุดอยู่ประมาณสัก 8,000 กว่าบาทครับ 8,000 กว่าบาท ประมาณ 8,000 กว่าๆนะครับ โอ้นวดแล้วดีขึ้นเลยอ่ะ
TikTok บอกว่า 3 วันยังไม่อัพจะยกเลิกอัตโนมัติ
ไม่หรอก ไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องห่วงเลยบางทีมันเป็นที่ระบบเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่แคมเปญ 11.11 อ่ะมันค่อนข้างรวนเลยนะครับด้วยระบบการขนส่ง เพราะว่าออเดอร์แต่ละเจ้าเยอะมากนะครับเยอะมาก แล้ว 11.11 มัน overload อะเนาะการทำงานปกติเขาอาจจะส่งแค่คนละ100ชิ้น200ชิ้นแต่วันนั้นส่งกันเป็นพันอะ
ถ้าพี่ต้องจ่ายให้จะไม่ห่วงเลยครับ
อันเนี้ยพี่ต้องห่วงแล้ว ห่วงว่าจะรอดหรือเปล่าไม่ใช่ โอเค ไปต่อนะครับ ได้ลองก็ได้ลองอะไรใหม่ๆตอนนี้ คูปองแต่ละแบรนด์ก็ฉ่ำๆทั้งนั้นเลยแต่วันนี้ Samsung นะครับกับ Honor ลดเยอะ Redmi 15 ตัว 5G ก็ลดนะครับสำหรับวันนี้เหลือ 5,000 ต้นๆนะครับใครที่มองหามือถือ 5G ในงบ 5,000 แบต 7,000 ด้วยนะอันเนี้ยมา Snapdragon 6s Gen 3 นะครับชาร์จไว 33 วัตต์ จอเป็น Full HD Plus หน้าจอ 6.9 นิ้ว ซื้อตอนนี้ยังได้หูฟังนะครับมีหูฟังให้เรียบร้อยแล้ว หูฟังโอ้ราคาดีด้วยนะครับ ไอตัวสีเทาข้างหน้าอันนี้เหรอ อันนี้เปล่า อันเนี้ย A07 มันไม่เทานะมันออกม่วงแต่ไฟมันตก สะท้อนเฉยๆมันเลยดูเทา จริงๆมันไม่เทานะมันม่วงนะครับ
ใช้ อันไหนเหมาะเล่นเกมครับ
เหมาะเล่นเกม
สวัสดีพี่แชมป์
นี่อย่างนี้ก็ได้อะถ้างบ 5,000 อยากเล่นเกม Neo 3 4G เนี่ยเล่นเลยอันนี้เล่นได้เลย เล่นได้เลยครับ
เข้ามาแวะมามาที่นุกขายด่ะไซมาต้องชอบกัน